มันกัดผิดด้วยสิร่องนี้เด็ดจริงๆต้องเงียบๆน้ำบอลมาเสียงดังไปหน่อย ต้องเงียบๆปลาอยู่ตามโคกนะ วันนั้นมาตีไม้เดียวซัดตัวเบิ่มเลย เนี่ยมันชอบอยู่ตามร่มๆเงี้ยแหละ หอยเชอรี่โคตรเยอะเลย อุ้ยติดเฉย เอ้าไม่ได้มองไอ้ห่า กัดแล้วไม่ได้มองครับ ติดเฉยเลย <laughs> คนมันจะเฮงอ่ะ โอ้โหเนี่ยครับซัดเข้าไปครับเจ้ายักษ์ยางครับผม กัดแบบไม่ได้มองหันไปมองฝั่งนู้นคิดว่ามันมีตัวขึ้นนะหันกลับมาหนีซัดแล้วน้าบอลเพิ่งตีไปนั่นแหละร่องเนี่ยอ๋อน้ำมันไหล เอ้ยไม่ไหลนี่หว่า มันก็มีตัวเฉยอ่ะ <laughs> โอเคก็ผมไซส์สวยเลยฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม5 แต้มแล้ว <laughs> กะว่าวันนี้จะไม่ได้ป่าก็ตีเล่นไปเล่นมาก็ได้ครับผมอากาศไม่เป็นใจเลยอากาศลมแรงร้อน เหนื่อยโอเคครับผมสุดยอดมากครับกว่าจะเจอแต่ละคลิปเหนื่อยเลยสุดยอดครับผม